พืชเศรษฐกิจของไทย นอกจากข้าวหอมมะลิที่สร้างรายได้ให้กับประเทศเป็นอันดับต้นๆแล้ว ยางพารายังนับเป็นอีกหนึ่งพืชเศรษฐกิจที่กอบโกยรายได้เข้าประเทศ เฉลี่ยปีละกว่า สี่แสนล้านบาทเลยทีเดียว ซึ่งแม้ว่าประเทศไทยจะอยู่ในอันดับต้นๆของบรรดาประเทศที่เกษตรกรปลูกและส่งออกยางพาราธรรมชาติมาอย่างยาวนาน แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าในบางปีที่ยางพาราสร้างผลผลิตออกมาได้ผลดี ก็นำมาซึ่งปัญหาการล้นสต็อกได้เช่นกัน
ปัญหาของยางพาราล้นสต็อกนะคะเกิดขึ้นเพราะว่าเรามีปริมาณยางพารามากขึ้นในขณะที่การใช้ยางพาราในตลาดเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยลงนะคะแน่นอนค่ะว่าเราจะต้องนำยางพาราที่เป็นวัตถุดิบยางเนี่ยมาแปรรูปให้เป็นผลิตภัณฑ์ การแปรรูปยางพารานะคะอีกรูปแบบหนึ่งที่เราคิดว่าจะสามารถแก้ปัญหายางล้นสต็อกได้ตอนนี้ก็คือการแปรรูปมาเป็นลักษณะของพื้นลู่ลานกีฬาสนามกีฬาแล้วก็ลานอเนกประสงค์นะคะในการแปรรูปอันนี้เราก็จะนำยางพารานะคะมาผสมเข้ากับเคมีของยางหลายๆส่วนนะคะแล้วก็มาแปรรูปเป็นเม็ดยางนะคะใช้ทดแทนยางสังเคราะห์ที่เป็นพื้นลู่ลานกีฬา
นอกจากจะคิดค้นและพัฒนาเทคนิคการสร้างพื้นลู่ลานกรีฑาของสนามกีฬา โดยการนำคุณสมบัติของยางพารามาใช้แล้ว กรมวิทยาศาสตร์บริการยังได้มีการถ่ายทอดเทคโนโลยีนี้ให้กับผู้ที่สนใจทั้งในกลุ่มคนทั่วไปและภาคเอกชนอีกด้วย
คือการถ่ายทอดเทคโนโลยีตรงนี้นะคะจะแบ่งแบ่งเป็นสองกลุ่มหลักๆนะคะกลุ่มแรกก็คือเป็นกลุ่มที่นำตัววัตถุดิบยางพารามาเป็นรูปเป็นเม็ดยางพารานะคะเราก็จะถ่ายทอดเทคโนโลยีกลุ่มนี้ให้กับผู้ประกอบการที่อยู่ในอุตสาหกรรมยางนะคะอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มที่สองที่เราจะถ่ายทอดเทคโนโลยีก็คือเกี่ยวกับการเทพื้นที่ถูกต้องถูกวิธีให้พื้นลู่ลานกีฬาเนี่ยได้ตามมาตรฐานสากลนะคะอันนี้จะไปมุ่งเน้นให้กับกลุ่มผู้ประกอบการกลุ่มก่อสร้างนะคะการถ่ายทอดเทคโนโลยีการแปรรูปยางพาราที่เป็นพื้นสนามกีฬาตรงนี้นะคะมันจะมีประโยชน์ต่อชุมชนหลายๆด้านด้วยกันนะคะ อันแรกก็คือว่าแน่นอนก็คือเราได้นำวัตถุดิบยางพาราของเกษตรกรนะคะชาวสวนยางพารามาใช้สุดท้ายแล้วก็จะส่งผลไปยัง มูลค่ายางแล้วก็ราคายางที่สูงขึ้นนะคะซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นการสร้างงานกระจายไปสู่ท้องถิ่นต่างๆด้วยค่ะ
เรียกได้ว่าเทคโนโลยีการแปรรูปยางพาราที่ทางกรมวิทยาศาสตร์บริการพัฒนาขึ้นมาช่วยแก้ไขปัญหายางพาราล้นสต็อกได้แล้ว ยังเป็นการส่งเสริมให้ผู้ประกอบการได้เพิ่มทักษะและคุณภาพของการก่อสร้างให้พัฒนาก้าวหน้าไปอีกขั้น